ท่านทั้งหลาย ในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อัตตาหิ อัตตโน นาโถ แปลว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คำนี้ฟังดูสั้นๆ ง่ายๆ แต่ความหมายนั้นลึกซึ้งนัก ท่านทั้งหลาย บนเส้นทางชีวิตของเรา ไม่มีใครเดินแทนเราได้ แม้จะมีพ่อแม่ ครอบครัว หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าเอง พระองค์ทรงชี้ทางให้ แต่เราต้องเดินเอง เหมือนคนตกน้ำ ถ้ามัวแต่มองหาเชือกจากคนอื่น โดยไม่พยายามว่ายน้ำเลย โอกาสรอดมันก็น้อย แต่ถ้าเราขยัน ดิ้นรน ว่ายไปก่อน โอกาสรอดก็มาก เหมือนคนป่วย หมอจะดีแค่ไหน ถ้าไม่ยอมกินยา ไม่ดูแลตัวเอง อาการก็ไม่หาย ฉะนั้น ท่านทั้งหลาย อย่ารอแต่ฟ้าดิน หรือหวังพึ่งแต่คนอื่น จงลุกขึ้น ยืนหยัดทำดีด้วยตนเอง หมั่นทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์ หมั่นสร้างบุญ บำเพ็ญปัญญา นั่นแหละคือการพึ่งตนเองที่แท้จริง สุดท้ายนี้ ใครอยากพ้นทุกข์ ใครอยากมีชีวิตดีขึ้น ให้จำไว้ว่า ตน เท่านั้น คือที่พึ่งของตน สาธุ ถ้าคุณได้รับชมแล้ว เห็นว่ามีสาระดี มีประโยชน์ ชอบใจ โปรดกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เรามีพุทธพจน์รายวันดีๆ มาย่อยให้เข้าใจได้ง่าย นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน สำหรับใช้ดับทุกข์ได้ทันเวลา โปรดจำไว้นะครับ ธรรมะอะไรๆ ก็ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ มันต้องนำไปใช้ดับทุกข์ในชีวิตประจำวันได้